To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better.
ได้หรือเปล่า โอ้ย เฮ้ย ไปยี่สิบห้าดาวเฮียเหลือสิบห้าดาวชั่วเลย เอาไหนเว้ย ฉลามต้องเฉิด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เฮียสลิมป่าด้วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
มันไปปั๊มไหนวะ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ยังไงก็ได้ให้ยีน่าเงินนำ
ช่วยดู เทวดัส
ทุกอย่างมันช่าง แปลกไปหมด
มึงจะลำสามหนึ่งสามก็แล้วแต่มึงนะ อ้าวสัตว์เทวโดนว่ะเฮีย กูคุ้มไหมเนี่ยเฮีย เทวกูโดน เฮีย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
งามไส้เฮียเทวกูโดน โอ้เฮียกูเผลอแป๊บเดียวเรียบร้อยแห้ง
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
An ally has been defeated.
อ๋อเฮียเอ้ย ว่าโยกไปโยกมาเงี้ยแม่งสเต็ปจู๊ว่ะ อ๋อเทวไปไหนเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
โดนละเฮียโดนเซิงละเรียบร้อยสยามกูติด
ถือว่าเป็นรางวัลแล้วกัน
Your team has reclaimed the Slayer.
มอบเลย เอาย่างได้
An ally has been defeated.
โจมตี
เนี่ยสัตว์เดี๋ยวเราหลอกไอ้เหี้ย
นี่คือลูกศรของฉัน หัว
อย่าไปเล่นใกล้บ่อเหี้ยได้เปรียบ ไปไป
จงส่องสว่าง
เหี้ยมานากูหมดว่ะเพื่อน
ถอย
จนยังวะ
An enemy has been defeated.
เหี้ยทีมกูจนจัดเลย สวยดิอุ้ยสวยจัด
An enemy has been defeated.
อ่าพอเล่นมาอย่างงี้หวานเจี๊ยบดิ
โจมตี
เออ พอเล่นอย่าเปรี้ยวเฮ้ย
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ไอ้เหี้ยโดนมาเพื่อนกูโดนมาโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
Enemy ultimate.
ไอ้เหี้ย แม่งมีแต่ตัวรับมาทำละทีมเรางานเข้าตรงนี้แหละ ถ้าฉลามปิดไม่ลงคนมีแผลนะงานนี้ ถ้ามันปิดไม่ลงเนี่ย ความหวังอยู่ที่เทลนะ จับต้องจบนะ
จงส่องสว่าง
นี่อย่างงี้ งี้ขอป้อมแล้วกันนะ
Has been
กูขอป้อมเลยแล้วกัน
เฮ้ย
เอาดีเอาดีเพื่อน
ฉันดูแลตัวเองได้
โอ้เหี้ย อย่างน้อยก็เอาหน่อยก็ได้ติ่มเกิน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จะกลัวอะไร วะไอ้เหี้ยบนโดนเนี่ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โหบานเลยเหี้ย เหี้ยอะไรสัตว์ตายดิเหี้ยนี่ไงหรือเปล่า
Defeated
ตายดิเงี้ยแล้วตายก็หวานเจี๊ยบเลย
Double kill.
ดูฟาร์ม
Shut down. An ally has been defeated.
ไหลยาว ครับอย่างนี้
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยอย่างเงี้ย
Nice assist.
อย่าวาร์ปอะไรไม่ต้องวาร์ปวาร์ปทำไม เออว่าวะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถอย
มานากูเบิร์ดละเพื่อน กูดาวแล้วกูดาวรัวๆชิวชิว
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
งั้นกูจับให้อเลสเตอร์ก็ไม่ได้ต้องเป็นเทลกับฉลามนั่นน่ะหรือไม่ก็ยีน่ะ อดใจรอไว้เดี๋ยวกูเอาเอง กูเอาให้
ปลดปล่อยสัตว์
อ่าเฮียนี่เปิดกูก่อนเดี๋ยวก่อนกูจัดให้แป๊บนึง รอกูแป๊บ อ่าเฮียนี่เล่นลิ้น ไถกูดิไถกูดิ เอ้ยไปกลัวเว้ยไอ้เฮียเล่นแท้ง เฮียอะไรสัตว์ <coughs> ให้มันวางหลุมว่ะเกือบเสียจับฟรี ไอ้เฮียนี่มันเปรี้ยวเอาแม่งก่อนนะ ไอ้เหลืองไอ้เฮียนี่เหลือง มาโดนกูจับนะเอา เรียกมาเรียกมากูไม่ได้หวั่น แครี่เยอะยิ่งดีนะเราจับมันจะได้โดนกูซอย ลง damage กูยับ
An enemy has been defeated.
เฮียมันกลับมันกลับบ่อวะ
You have been defeated.
ความได้ปะ ไม่ได้โอเคคีปไม่มา กูเหลืองไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
เพราะว่าร่างแตกใช่ไหม
ป้อมเลนกลางของเรา
ตัวแม่งเกรียนไว้เหี้ยสงสัยต้องไปฝึกเล่นแล้วไอ้เหี้ยตัวได้ดาวฟรีเนี่ยไอ้เหี้ยลูอี้เนี่ย
Your tower has been destroyed.
เกรียนกว่าลำเงี้ย
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
เหี้ยมันจะแน่แค่ไหนวะเดี๋ยวกูเอง เงินสูสีอยู่ได้อยู่
ทุกอย่างมันช่าง
ไอเตอร์ไปไหนออกไปบน
แปลกไปหมด
บนแตกแล้วไม่ต้อง
ช่วยดู
นึงนึงนึง
เทวดา
Slayer has been defeated.
โจมตี
ขอแรงหน่อย
An enemy has been defeated. Double kill.
ไปฆ่ามัน อยู่นิ่งๆ
อะไรสัตว์กูมาสองไอ้เหี้ย
An ally has been defeated. Onslaught.
อืมให้กูเฉิด กูมาสองเว้ยสยองขวัญเรียกว่า
Dragon and Slayer have evolved.
เพื่อนมันไม่มาเอามังกรวะเหี้ยไปฟาร์มอยู่นะเอ้ยไม่เอาไม่ไปเอาป้อมวะ มึงจะฟาร์มถึงปีไหนกูอยากรู้
ฉันดูแลตัวเองได้
โอ้ไอ้เหี้ยตอนนี้ยาวกลางก่อน แต่กูได้วับใหม่โอ้ย มันเป็นป่าวะไอ้เหี้ยคดีกูเนี่ย
Holy Dragon has been defeated.
โจมตี
ไม่รู้นะไอ้สัตว์
Your team has destroyed a tower.
อย่าให้มัน ถ้าอยากเล่นต้องต้องจับก่อนมัน จับก่อนมันเข้าวงอ่ะ ได้ได้
ถอย
มันวางวงแล้วปล่อยเลยยาว เอ้ยเฮียโทษโทษ
อ่า
สัตว์เอ้ย
Your team has destroyed a tower.
มันไรแล้ว
An ally has been defeated.
นี่คือลูกศรของฉัน
ถอย
พลังแห่งสัตว์ป่า
<coughs> บางวงก็หนีดิรอเฮียอะไร ดัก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 
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
อ่าเฮียไม่ได้ดักอะ
ถอย
สวนว่าไหน อย่าเพิ่งรีบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูบอกว่าถอยนะเฮียบวกแพ้นะสัตว์ฟังด้วย รู้มือนะ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ยีน่ากู damage เลยเหรอไอ้เฮียมึงจะสู้ฟอร์เรนไหวปะเนี่ย ตายก่อนนะอเลสเตอร์จับดิ เออไอ้สัตว์อย่าเอาไว้ลงนะอย่าบอกเอาไว้ลงนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยดูอีดูเดียวมาดิอย่างเงี้ย อีดูเดียวมาดิ ไปไหนละไอ้เหี้ย อีอ่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
ดันไปดิ มันจะจบได้ไหมเนี่ยที่ขึ้นบ้านยากที่ไหน ไม่มีฟิกกันเลยเพื่อน
เฮ้ย ฉันดูแลตัวเองได้
An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
กูนัวไว้ก่อน นัวไว้ก่อนนัวไว้ ก่อนนัวไปครับ
You have defeated an enemy.
ใครบอกเรียกลำไม่ตีธรรมดาไม่ไหวนะ
Has destroyed a tower.
เสียงนะอย่างนี้เนี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate. Shut down.
ไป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 สวยสวยยีน่าซ้อนสวยจัด ยีเทลกูแตกแล้วเนี่ย รอฮิวรอฮิว โอ้ย
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
ก่อนอีกวะ โอ้เยอะจัดวะ
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก เด็กดี
เฮียเทล โอ้เฮียงามไส้ละไอ้สัตว์ งามไส้ละเทลกูโดน
Has been defeated.
ยังไงฉลามกูไหลหมดปะฉลามกูไหวปะวะ
Has been defeated.
โอ้โหฉลามกูมั่วแล้ว
Ally has been defeated.
เอ อ
An enemy has been defeated.
ไอ้เฮียไม่น่าเลยกู แม่งมาบานเลยเฮีย งามไส้ เกือบพลิกไฟ
Holy Dragon has been defeated.
ยังดีนะฟอร์เรนมันเหลืองเนี่ยถ้าฟอร์เรนมันมันตึงนี่มันเอาหมดเลยเพื่อนเรา เฮีย
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
เฮียแล้วโดนทอนแล้ว
Your tower has been destroyed.
ว่ามีกลิ่นโดนทอน ดาวบนฟ้าเธออยู่ตรงนั้น
โจมตี เฟนิกซ์
ฟังเพลง
An enemy has been defeated.
อีกครั้งยังที่ โจมตี
พลังแห่งสัตว์ป่า
กูเช็คให้ขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยมึงต้องเอาแล้ว
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
ลมแรกลมแรกแครี่คุ้มมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้ชิบหายแล้วฟอเรนกู ได้อยู่นะเฮ้ย ชิบหายช่วยกันดิช่วยกันดิเอาฟอเรนได้ฟอเรนมั่วเว้ยสวยสวยสวยดีเงี้ยหวานเจี๊ยบ ตายสี่อย่างงี้หวานเจี๊ยบจบดีอย่างเงี้ย
Kill.
บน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  โอ้ สองเวฟไอ้เหี้ย จบได้วะ เหี้ยกูเกิดไม่ทันวะ เฮ้ยได้แล้วโอ้โหแม่งอเลเตอร์ลีอีกแล้วไอ้เหี้ยอันตีมาอีกแล้วโอ้โหเกรียนจัดตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อันตีแม่งกูดาวเป็นสกิลหนึ่งกับสกิลสองเลย
Your team has
โอ้
มาเริ่มการล่ากัน
destroyed a tower.
เดี๋ยวกูไปเติมอีก
เถอะ
แต่ดาร์กแกเกิด
An ally has been defeated.
อ้าวเฮียเลเตอร์กูเหลือง อ้าวอย่างนี้หวานเจี๊ยบดิ
Bloodbath!
Infinite Slayer has appeared.
มามา
Prepare for the final battle.
ดูแทงให้ ด่วนเลยด่วน ด่วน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 กูมีจับไม่ต้องกลัว ด่วนเลยไอ้เชี่ยลุยมาแน่กูว่า
เห็นแล้ว
เชี่ย damage ไม่พอว่ะ โอ้สัตว์ โอ้เหี้ยบันไลละสัตว์เหลืองเหลืองเหลือง อันนี้เหลืองเออ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าบวก เลย ใหญ่มันได้นะ อ้าวเหี้ยเลสเตอร์ตายตอนอ๋อตอนกลับ อย่าสามทางด้วยเหี้ยสามทางงานเข้าเลยนะ กันไว้ก่อนให้ ดักดีตัวเอาตัวตัวหลุดตัวหลุดเอาเรียบร้อยดิ
Enemy has been defeated.
อย่างนี้เกิดเอาดอดาร์กเลย จริงๆอ่ะไอ้เหี้ยหน้าลุมเอาไอ้เหี้ยไม่ไม่เอาลุยสัตว์เอาได้จบเลยเอาได้สู้ได้นะเมื่อกี้ ไอ้อะเทลแม่งไปทำอะไรอยู่นะ
จดจำเทวนะไว้ให้ดี
ยีหน้าแม่งบางเนี่ย กูไปกูไปกูไปเทลเทลเทลดูเพื่อนหน่อยเว้ย
รวมตัว
ไอ้เหี้ยมันไป
ทุกอย่างมันช่าง แปลกไปหมด
เหี้ยไม่มีคนทำบนวะ โอ้โหแต่ละเทลบุรีด้วย <coughs> โอ้โห แล้วโดนหอก
Your tower has been destroyed.
โอ้แม่งไม่ตายสัตว์จับไปแล้วน่ะจับปะวะยัง
ช่วยดู ยีน่า
พอเล่นล่อจับวะ
คือเหยื่อของฉัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เออสัตว์สองจับมอบมอบให้กับฟอเรน เฮ้ยตามหน่อยดิเว้ย เยี่ยมมึงตามฉลามหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยฉลามไปไม่หยุดแล้วไอ้เหี้ยขี่มอไซค์ตามเฮ้ย
Kill.
โอ้ยฉลามไปไม่เอาใคร โอ้ไม่เอากูจักบาท เฮ้ยใจเย็นเว้ยโอ้โหเหี้ยมันปั๊มเขานะเฮ้ย มันยืนมอบอ่ะ
Shut down.
นี่ไง นี่ไงสามดาวเนี่ย
Three.
กลับมาแล้วเนี่ย โอ้ย มันไม่เป็นอย่างนี้ตอนกดตีมันไม่ได้ไง นี่ไงสามตาก็ชนะหมดแกนะ ไอ้เหี้ยเหมือนกูเล่นทิ้งไปหกชั่วโมงอะ ดาวกู
จักรวาล
ฝั่งนู้นไม่ต้องเล่น